สวัสดี farmer ทุกคนกันด้วยนะ กลับมาอีกครั้งในเกม Stardew Valley นะ โอเค วันนี้ไม่มีวันเกิดใคร ดูดวงประจำวันก็ อุ๊ย วันนี้ดวงดีฮะ โอเค ดวงนี้อย่างนี้มันก็ต้องลงเหมืองหรือเปล่า โอเคส่งสูตรทำอาหารมาให้ โอเคฮะ ลูบหัวน้องสัตว์ให้เรียบร้อย เร็วเร็วเร็วทำเวลาทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย โอเค จัดการฟาร์มเสร็จกว่าจะมาถึงก็นี่ฮะแคบจะเที่ยงแล้ว โอเค กินยาเพิ่ม monster ลงมาก็จัดไปเลย นี่ไง ectoplasm ได้ละ โอ้ย ตีมอนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะได้ แต่ว่าก็ได้มาแล้วฮะ โอเค ได้ไปเสร็จก็ขอลงต่ออีกหน่อยละกัน เพราะว่าลงมาถึงชั้นค่อนข้างที่จะลึกละ นี่ ectoplasm เอาไว้ไปส่งพ่อมด โอเคสำเร็จ quest ละ สบายใจฮะ โอเค ระเบิดมัมมี่เล่นหน่อย นี่ ก็ลงไปชั้นที่ 27 นะฮะ นี่ฮะ ไปเจอของดีเลย โอ้โห สมกับดวงดีจัดอะวันเนี้ย เป็นเครื่องลูบหัวสัตว์อัตโนมัตินะฮะ เครื่องนี้จะทำให้ หัวใจไม่ลดนะฮะ เราไม่ต้องไปลูบทุกวันนะ ถ้าหัวใจเต็มแล้วหัวใจจะไม่ลด แต่ว่าหัวใจก็จะไม่เพิ่มเหมือนกันนะครับ แค่ทำให้หัวใจไม่ลดเลย ก็ถือว่าดีนะสำหรับพวกแบบ late game แล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปลูบทุกวันนะ โอเค ได้ของดีมาแล้วเที่ยงคืนก็กลับขึ้นได้เลยนะ เดี๋ยวตายแล้วแบบของหายอดเลยนะ เครื่องนี้หายากมากนะ บางคนนี่แบบ โหยเล่น 3-4 ปียังไม่ได้สักเครื่องก็มีนะไอ้เครื่องเนี้ย โอเคได้ของมาดีมาแล้วก็เอาไปวางซะให้เรียบร้อย โอเค แล้วก็เอา Angel Food มาปลูกด้วยใกล้เต็มแล้ว โอเค แล้วก็ วิ่งกลับไม่ทันนะ เรียบร้อย หลับคาฟาร์มไปอีก1วัน คงไม่เสียตังค์มากเท่าไหร่หรอก อย่างมากก็ 1,000 บาทนะ รู้สึกตังค์ 1,000 ช่วงนี้จะหาง่ายแล้ว โอเค Iridium Axe เสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเอาฮะ วันนี้วันเกิดแซมด้วย ไปลูบหัวน้องสัตว์ซะให้เรียบร้อย เชิบเชิบเชิบ โอเค แล้วก็แซลมอนมาลงบ่อน้ำที่เราทำไปด้วยนะนี่ ไป เอา ectoplasm ไปพ่อมดซะ สำเร็จ quest เลย เรียบร้อยฮะ ยิ้มเลย พ่อมดยิ้มเลย พ่อมดนี่ก็หัวใจไวเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไป นี่ ไหนๆก็มาแล้วช้าให้ด้วย โอเค แล้วก็รับเงินมา 2,500 แล้วก็มาเนี่ย เป็นอีเวนต์ของเอมิลี่ที่ส่งจดหมายไปเชิญเราตั้งนานแล้ว แต่เราเพิ่งนึกได้ ก็เลยเพิ่งมา เราเป็นอีเวนต์ เขาเรียกอะไร แฟชั่นโชว์ fashion walk เปล่า ไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นี่อ่ะ ก็เป็นคนแต่งตัวไป นี่โรบิน โอ้โห ชุดอย่างแจ่มอ่ะ นี่มีขยิบตาด้วย โอเคต่อไปก็นายกฮะโอ้โห นี่คุ้นๆนะเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน แล้วก็อบิเกลฮะโอ้โหชุดเหล็กมาเลย เต็มยศพร้อมลงเหมืองคนนี้มันนักผจญภัยตัวจริงเลย โอเคต่อไปก็คลีนนะคลีนนี่ออกไปทาง ศิลปะนิดหน่อย น่าจะวาดรูปนะทรงเนี้ยโอเค แล้วก็ทุกคนออกไปเสร็จก็เหลือเรากับเอมิลี่ก็เอมิลี่เหมือนมีอะไรจะพูดนะฮะ เหมือนมีอะไรจะพูดกับเราเอมิลี่ โอเคเดินเข้ามาใกล้แล้วก็หน้าแดงแจ๋แต่ว่าคลีนเดินเข้ามาเจอก่อนนะก็นี่ กับตาโตกันเลยทีเดียวหน้าแดงเลยเอมิลี่คลีนก็ตัดพ้อกับเราอะไรก็ไม่รู้นะเอ้า กูผิดอะไรเนี่ย เขามาชอบกูเองกูผิดอะไรเนี่ย โอเคอันนี้เป็นรูปปั้นนายก วางไว้ที่เดิมก่อน โอเคแล้วก็ของขวัญไปให้แซมซะนี่ขึ้นมาทีเดียวหัวใจ5ดวง โอเคแล้วก็ไปสร้าง บ่อน้ำปลาต่อ แล้วก็ไปซื้อกระสุนนี่ด้วยฮะ กระสุนระเบิดจากไอ้นี่กิลผจญภัยด้วย มีการทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงนะเพราะว่า บอกเลยว่าซื้อมาแล้วแทบจะไม่ได้ใช้นะไอ้กระสุนระเบิดเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ไปฟาร์มเนี่ย copper แล้วก็กลับมาที่ฟาร์มช่วงดึกๆนะก็มาตกแต่งฟาร์มนิดหน่อยก่อนจะเที่ยงคืนนะเอาเสาไฟไปวางเพราะว่ามันมืด เราอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ฟาร์มช่วงมืดแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันมืดนะโอเค วางเสร็จก็เอาของจากผลผลิตจากน้องสัตว์ไปขายซะมี truffle oil 99 ขวดอะ นี่มันแหล่งรายได้ชั้นดีโอเคแล้วก็จะวิ่งเข้าไปนอนฮะแต่ว่าก็เรียบร้อยไม่ทันเหมือนเดิมเหมือนเคย หลับคาบ้านคาหน้าฟาร์มไปอีกหนึ่งรอบ ไปดูตังค์ที่จะได้กันดีกว่าฮะ อุ้ย140,000เลยนะ แค่ truffle oil นี่ก็ ไป100,000แล้วอะ โคตรแพง คิดไม่ผิดจริงๆนะที่เอาตังค์ไปลงกับน้องหมูเนี่ยแพงจริงๆ โอเควันที่18ฤดูร้อนปีที่2ครับ ดูสิวันนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง โอเคดูปฏิทินวันนี้ไม่มีวันเกิดใครนะโอเค โอ้ยวันนี้ดวงดีอีกแล้วอะแล้วก็พอออกมาก็เจอรีอาครับ รีอาเอาของมาให้โอเค thank you ไอ้คนนี้ดีว่ะคนนี้จีบเรามีของมาให้ตลอดเลยอันนี้พ่อมดก็ส่งสูตรคราฟมาให้นะครับเป็นแท่นวาร์ป เสียเงิน 1,000 บาทนะฮะหมอเรียกมานี่ฮะแท่นวาร์ป โอเควางไปเลย จะได้วาร์ปไปนี่วาร์ปมาหาน้องสัตว์ นี่หัวใจน้องสัตว์คอกแรกของเราเต็มแล้วนะฮะหน้าก็จะไม่ใช่รูปหัวใจจะเป็นรูปยิ้มแทน โอเคแล้วก็เอาผลผลิตมาแปรรูปซะ มันได้ตังค์ดีนะวันนี้ไหนๆก็ดวงดีแล้วก็ไปลงเหมืองซะหน่อย นี่ฮะ มาลองใช้หนังสติ๊กที่เราซื้อมาซะหน่อยฮะ412ลูก ตีมอนไป มอนถึกอยู่นะ ต้องรออัปเกรดดาบอะ นี่ฮะ บอกเลยว่า งงมากใช้ไม่เป็น ซื้อมาแล้วจะใช้ไม่เป็นนะดู โอ้โห ขนาดในคอมยังใช้ยาก อันนี้ในมือถือ บอกเลยปวดสมองครับ ใช้ไม่เป็นนะ มันใช้ยังไงอ่ะ ดูเล็งไป เอ้า ทำไมไปทางนั้น ผมจิ้มทางนี้แล้วทำไมมันไปทางนั้น งง งงอยู่นาน ว่าจะมาลากหัวคมๆซะหน่อย เอ้า ไม่ได้ ทำไมมันไม่เล็งวะ เอ้า อะไรกันครับเนี่ย ซื้อมาตั้งหลายลูก มันน่าจะจิ้มแล้วมันน่าจะยิงไปเลยอ่ะ อันนี้มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอ้ย เอ้า เรียบร้อยฮะ <laughs> ใช้ไม่ได้ ตีมอนดรอปของดีอีก โอ้โห สรุปแล้วไม่พ้นระเบิดฮะ นี่แหละของดีวางปุ๊บระเบิดเติม นี่จบ โอ้โห อันนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้ ดูเล็งไม่เป็น ผมเล็งไม่เป็น <laughs> โอ้โห สรุปแล้วจบกัน ที่ซื้อมา200 400กว่าลูก โอ้โห แล้วสวยอีกหมอกมาอีก โอ้โห อย่า ไม่ได้ เล็งไม่ได้ โอ้โห จบละ ซื้อมา400กว่าลูก จะได้ใช้ไม่ได้ที่สุด สุดท้ายก็ไม่พ้นที่ขุด โอ้โห อย่างเซ็ง ก็ลงเหมืองไปฮะ ยาวๆ นี่ บรรลุเป้าหมายฆ่า monster แล้ว เดี๋ยวต้องไปดูของที่กิลด์ด้วย โอเค แล้วก็นี่ลงเหมืองจนถึงตี 2เลย ได้44ชั้นนะ ก็ได้ลึกอยู่นะ